สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่าอัปเดตความรู้สึกของใครคนนั้นนะคะที่มีต่อคุณในตอนนี้ค่ะ การดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ก็วันนี้วัน สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกแปด นะคะ อีกไม่กี่ชั่วโมงนะเราก็จะเข้าสู่ปีใหม่นะคะ ก็ขออวยพรแฟน แฟนช่องนะ เอฟ ซี นะของช่อง Aixingfu 99 นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่นะคะ สิ่งใดที่มันเป็นในปีนี้นะที่มันยากลำบากนะก็ขอให้ผ่านพ้นไปทิ้งไว้แต่ในอดีตนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะกับสิ่งใหม่ๆในปีหน้านะคะ สิ่งใดที่แบบว่าอยากจะทำนะคะ ก็ขอให้ทำอย่างตั้งใจและมีความสุข แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้นะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านก็เป็นเหมือนกับเป็น เอฟ ซี ขอให้แบบอยู่กันฟังกันไปตลอดนะ สนับสนุน support ด้วยนะคะ ช่องทั้งสองช่องเลยนะคะ ก็ถ้าถ้าท่านใดรู้อีกช่องหนึ่งนะ ก็ ก็คือช่องใบหงนะ ทาโรตนะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ เรามาเริ่มดูเลยนะคะว่า อัปเดตความรู้สึกของใครคนนั้นที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะ ใครคนนั้นนะคะ นึกถึงเขาคนนั้นไว้นะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ขออนุญาตดูนะว่ามีพลังงานใดบ้าง นักษัตรมะแม นักษัตรชวด ราศีธนู นักษัตรฉลู ราศีกุม นักษัตรจอ ราศีกรกฎ ราศีพฤษภ ราศีพิจิก นักษัตรกระต่าย <laughs> ราศีตุล ราศีเมษ มาดูนะคะว่าอัปเดตความรู้สึกของใครคนนั้นที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะ พลังงานเป็นแบบโดยรวมนะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับบางท่านได้นะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงไม่จริงจังและซีเรียส พลังงานอาจจะเป็น vice versa ได้สลับพลังงานได้นะคะ ขออนุญาตดูนะ สิบถ้วย อืม หนึ่งถ้วย ใครเข้ามาแล้วนะช่วยกด เก้าเก้า นะคะ สามไม้ ใครเพิ่งผ่านเข้ามานะ ยังไม่เคยรู้จักกันเลยนะ กด หนึ่งหนึ่ง นะคะ สามถ้วย ห้าถ้วย ใครคนนั้นนะ คนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้นะ ตอนนี้คุณและเขาอาจจะนิ่งเงียบเกินไปหรือเปล่าคะ เหมือนต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตนเองนะ เขาอาจจะแบบไม่ได้ติดต่อพูดคุยกับคุณ คุณก็อาจจะไม่ได้พูดคุยกับเขานะ หรือต่างคนอยู่ในพื้นที่ของตนเองนะ เขาเฝ้าคิดถึงคุณอยู่ เฝ้าส่องคุณอยู่ อาจจะส่องคุณตามสื่อออนไลน์ต่างๆได้นะ อาจจะอยู่ไกลกับคุณนะ ส่องตาม เฟซบุ๊ก Instagram ต่างๆ อะไรพวกนี้ได้นะ แล้วก็เขาเนี่ยคอย เหมือนกับ เมื่อเขาส่องเขามองคุณ เขามองคุณเป็นคนที่แบบมีความสุขนะคะ เป็นคนที่สดใส ร่าเริง หรือว่าเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมนะคะ เป็นคนที่สนุกสนานในตนเองนะคะ คุณคือความสุข คุณคือสิ่งดีๆนะที่เขานึกถึง เขารู้สึกว่าคุณเป็นแรกพบของเขาได้นะคะ หรือเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ คนที่เขาตามหานะคะ หนึ่งถ้วย เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณได้นะคะ เป็นสิบถ้วยเลย เขารู้สึกว่าเขาอยากอยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ ปรารถนาที่ ปรารถนาถึงการมองเห็นคุณ มองเห็นอนาคตของเขานะคะ คืออยากจะสร้างครอบครัวกับคุณเลยนะคะ ในบางท่าน คือคุณอาจจะไม่ใช่คนใหม่นะคะ อาจจะเป็นคนเก่าๆที่แบบมีปัญหากัน มีประเด็นกันนะคะ เพราะตอนนี้เขาก็เศร้าเสียใจกับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมานะ เขาโฟกัสกับความผิดหวังที่ผ่านมาในอดีตนะ เขาอาจจะเคยทำให้คุณเสียใจได้ในอดีตนะ ตอนนี้เขารู้สึกเศร้าเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น มีความรู้สึกแบบเสียใจด้วย แล้วก็รู้สึก เอ่อ รู้สึก รู้สึกว่าตัวเองผิดนะคะ รู้สึกอยากขอโทษก็ได้นะในบางท่าน รู้สึกเหมือนแบบตัดสินใจผิดบางสิ่งบางอย่างไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาบางทีเขามีการโทษตัวเองได้นะในบางท่าน คือเขาอาจจะเคย คือบางท่าน เอ่อ เหตุผลไม่เหมือนกันก็ได้นะ เคยทำอะไรผิดพลาดไปในความสัมพันธ์ เนี่ย อารมณ์เหมือนแบบ ผิดไปแล้ว อยากขอโทษนะ เขาก็ได้รู้ใจตนเองแล้วว่าคุณเป็นคนที่มีค่ามีความหมายสำหรับเขานะ สิบถ้วย เนี่ยความรักของเขาเอ่อล้นมาเลยนะคะ คือคุณเป็นหนึ่งเดียวที่อยู่ในหัวใจเขาในตอนนี้นะคะ เขาคิดถึงรอยยิ้ม คิดถึงเสียงหัวเราะของคุณ ความสนุกสนานของคุณที่คุณมีนะคะ นั่นคือความสนุก อ่ะไม่ใช่ คือความรู้สึกนะ ความรู้สึกของเขาในตอนนี้ ดูสำหรับนี้ Big Fan นะ อัปเดตความรู้สึกของใครคนนั้นนะที่มีต่อคุณในตอนนี้ The World เก้าถ้วย สามไม้ Six of Swords เจ็ดไม้ ความรู้สึกของเขานะเหมือนว่า คือคุณและเขานิ่งเงียบเกินไป มีประเด็นกันนะในความสัมพันธ์นะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่าเขา เขาอยากจะบอกคุณว่า เรื่องราวต่างๆนะ เขาอยากจะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปพร้อมกับคุณนะคะ คืออยากจะมาเคลียร์ปัญหากับคุณก็ได้นะในบางท่าน Six of Swords คืออยากจะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคุณ เขาอยากจะใส่ความพยายามนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อยากจะทำทุกวิถีทางให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะสามารถเดินต่อไปได้ เขาเฝ้ารอโอกาส เฝ้ารอจังหวะนะคะที่เหมาะสมที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง หรือเฝ้ามองคุณอยู่ได้นะคะ คุณเป็นเก้าถ้วย คุณเป็นเหมือนความสุขนะคะของเขา คุณทำให้เขาเนี่ยมี มีความรู้สึกที่พิเศษนะ ที่แบบอาจจะรู้สึกพิเศษกับคุณที่ไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนนะ เขารู้สึกว่าคุณเป็น The World เลยนะ คุณเป็นคนที่เขาคิดถึงตลอดเวลา แบบทำอะไรเนี่ยก็มีแต่เรื่องราวของคุณ ความรู้สึก เอ่อ อดีต ความทรงจำต่างๆเกี่ยวกับคุณเนี่ยก็ลอยมาหาเขานะ เขาอยากจะจบเรื่องราวเดิมๆเก่าๆของคุณนะ และเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ The World สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะ ช่วยกด เก้าเก้า นะคะ King of Wands แปดไม้ หนึ่งดาบ สิบไม้ The World มันอะไรวะ เนี่ย King of Wands นะคะ เขาอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ เจ้าของกิจการได้ มีความเป็นผู้นำนะ เหมือนตอนเนี้ยวิญญาณเขาออกจากร่างไปแล้วนะ เพราะว่าคิดถึงแต่เรื่องราวของคุณนะเนี่ยใจลอย ใจละเมอไปหาเธอนะ ใจมันเพ้อไม่เคยรั้งได้เลยนะตอนนี้ รู้สึกคิดถึงเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณนะ แล้วตอนนี้เนี่ย เขาก็ส่องหนักนะ ส่องท่าส่องเขานะ ไม่ว่ามันจะส่องยากขนาดไหนเนี่ย เขาก็มีความพยายามนะในการส่องเกี่ยวกับดูเรื่องราวของคุณนะ จะตกแหล่ไม่ตกแหล่ก็ ก็ขอให้ส่อง ขอให้ได้ส่องนะ การกับการให้ได้รู้เรื่องราวของคุณนะว่าคุณเป็นยังไงทำอะไรอยู่นะในตอนนี้นะ ส่องหนักมากนะ แล้วก็ภายในใจเขานะรู้ว่า เขาอยากจะข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ จบเรื่องราวเดิมๆและเริ่มต้นใหม่กับคุณ หนึ่งดาบเขามีการตัดสินใจนะคะที่ชัดเจนกับตัวของเขาเองแล้วนะคะ กระจ่างภายในจิตใจของเขานะแล้วนะว่าเขาอยากจะมีการติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะแปดไม้ อาจจะมีการติดต่อสื่อสารมาหาคุณในเร็ววันนี้ได้นะคะ Temperance สิบถ้วย The Magician ห้าถ้วย เจ็ดไม้ เขารู้สึกเศร้านะ เสียใจนะ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะ คอตกนะ <laughs> รู้สึกแบบว่า กับสิ่งที่เคยทำผิดพลาดไปในอดีตครั้งก่อน รู้สึกเสียใจ เศร้าใจ เจ็ดไม้เนี่ยเขาอยากจะใส่บางสิ่งบางอย่าง ใส่ความพยายามในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาจะสู้นะ จุดสุดนะ สุด สุดใจขาดดิ้นนะ จะทำทุกวิถีทางนะ เพื่อให้ได้ความสัมพันธ์นี้มา เขากำลังคิดหาวิธีที่จะเข้าหาคุณอยู่นะ กำลังหา ลู่ทางที่จะกลับเข้ามา Infinity กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ Temperance กำลังหาช่องทางหาหรือปรับสมดุลปรับอารมณ์ความรู้สึกของเขาอยู่ก็ได้ในช่วงเวลานี้ สิบถ้วย คุณคือความสุขของเขานะ คุณคือคนที่เขาอยากจะสร้างครอบครัว อยากจะ มีอนาคตเลยนะ ร่วมกับคุณเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังชัดเจน แบบลงหลักปักฐานเป็นครอบครัวเลยนะคะในอนาคต นี่คือสิ่งที่เขาคิดกับคุณ High Priestess King of Pentacles The World The World มาสามสำรับติดกันเลยนะเนี่ย Seven of Cups สามถ้วย คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ลึกลับซับซ้อน เป็นคนที่มีออร่าหน้าตาดี แล้วเขาก็คาดเดาความรู้สึกของคุณไม่ถูกนะ คุณรู้สึกยังไงในตอนนี้นะคะ คาดเดาอารมณ์ยากนะ บางทีก็อาจจะคุณอาจจะมีหลายบุคลิกในคนคนเดียวกันได้ บางทีก็ คือทั้ง ด้านที่ อ่า สามารถแบบเห็นได้ว่าคุณเป็นคนที่สดใสร่าเริงก็ได้นะ หรือบางครั้งคุณก็ดูลึกลับ น่าค้นหาคาดเดาอารมณ์คุณไม่ถูก เขาไม่รู้ว่าวันนี้คุณจะเป็นยังไง วันนี้คุณจะมาขาวมาลึกลับมายังไงนะ เพราะว่าคุณมีหลายบุคลิกในคนคนเดียวกัน แต่ที่เห็นเห็นคือเขามองว่าคุณดูน่ารักดูสดใสนะในสายตาของเขา ดูแล้ว เอ่อ มีเสน่ห์นะ ในต่อ ต่อเขา แล้วก็คุณก็อาจจะเป็นคนที่มีผู้คนเข้าหามากมาย เจ็ดถ้วย Seven of Cups ก็คืออาจจะมีคนมาขายขนมจีบกับคุณเยอะก็ได้ หรือมีคนให้ความสนใจคุณนะคะ King of Pentacles เนี่ยเขาก็แบบแอบส่องแอบมองคุณอยู่ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบใส่สูทผูกไทได้นะ มีความมั่นคงในตนเอง ด้านฐานะการเงิน บางท่านก็เลี้ยงแมวได้ เขาว่าคุณเป็น The World เนี่ย คือเขาอยากจะแต่งงานกับคุณเลยนะคะ The World ขึ้นมาสามสำรับนะคะ คือจริงจัง จริงใจนะ ขั้นสุด ถึงขั้นจะแต่งงานเลยนะคะใครเข้ามาแล้วนะ ช่วยกด เก้าเก้า นะคะ สนิทใจ ยากลำบาก จุดสูงสุด ฝึกฝนต้องมีสมาธิ ผู้กล้าหาญเหมือนว่าความสัมพันธ์นี้นะ มันมีอุปสรรค มีความยากลำบากเกิดขึ้น หากคุณมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะ มันก็ เอ่อ มัน มันเป็นบททดสอบนะ ที่คุณกับเขาจะต้องเผชิญนะ อาจจะเหมือนกับต้องมีการยกระดับจิตวิญญาณของทั้งคู่ได้นะ เจอกันเพื่อให้มีการเรียนรู้ เพื่อให้มีการเติบโตทางจิตวิญญาณ เมื่อคุณและเขาได้แบบได้เรียนรู้ แล้วก็มีการเติบโตทางจิตวิญญาณแล้วเนี่ย ต้องมีสมาธิ คือบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นคนมีเซนส์ มีลางสังหรณ์ มีสัมผัส มีตาที่สาม มีชอบนั่งสมาธิได้ในบางท่าน มีบุญบารมีเก่านะในการ เอ่อ อย่างรู้ ตาที่สามเปิด อย่างรู้ก็คืออาจจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ สัมผัสบางสิ่งบางอย่างได้ มองเห็นบางสิ่งบางอย่างที่แบบคนอื่นทั่วไปเขามองไม่เห็นนะ เป็นมีบุญเก่าในอดีตติดมา แล้วก็ เอ่อ ทำให้ปัจจุบันเนี่ยก็สามารถแบบเป็นคนที่สะสมบุญบารมีต่อยอดได้นะ จุดสูงสุด ไพ่บอกว่าขอให้เชื่อสนิทใจนะว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันจะสามารถแบบไปถึงจุดที่ต้องการหรือตั้งเป้าหมายไว้ได้นะ หากเขาหรือว่าคุณเนี่ยมีความกล้าหาญมากพอที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ทิ้ง วัฏจักรของชีวิต ไปด้วยกัน สมองเศรษฐี ผู้ใหญ่ใจดี พลังงานอาจจะเป็นพลังงานคุณหรือเขาได้นะ สลับพลังงานได้ คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่แบบใจดี เป็นคน เป็นผู้ใหญ่ที่อบอุ่นอ่อนโยน รักเด็กได้นะ แล้วก็บางท่านก็คือเป็นคนที่หาเงินเก่งนะ จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีหัวธุรกิจได้ บางท่านมีการสูญเสียคนในครอบครัวหรือคนที่เป็นที่รักได้ แล้วก็เข้าใจวัฏจักรของชีวิตว่าทุกอย่างมีเกิดแก่เจ็บตายนะ เป็นธรรมดาของโลก เหมือนว่า อาจจะมีคนใดคนหนึ่งเนี่ยที่เคยแบบ มีความหลังฝังใจบางสิ่งบางอย่างไว้นะ ถ้าเป็นเรื่องความรักหรือประสบการณ์ความรักก็คืออาจจะเคยอกหักเสียใจมาแล้วเหมือนกับ มีความคิดมากกังวลใจ แต่เหมือนถึงเวลาที่เขาหรือคุณเนี่ยอาจจะต้องละทิ้งเรื่องราวเดิมๆ สิ่งเดิมๆนะ ปลดล็อกความสุขของตนเองนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันจะสามารถไปด้วยกันได้ เพราะเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณและเขามีความผูกพันกันบางสิ่งบางอย่าง มีบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกัน มีบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายกัน แล้วก็เชื่อด้วยว่าคุณและเขาเป็นคู่กันนะคะ ไม่คุณหรือก็เขานะ ว่าเชื่อว่าคุณและเขามีอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ที่ได้มาเจอกัน หรือเชื่อในเรื่องของพรหมลิขิตก็ได้การเริ่มต้น ยากลำบาก สร้างรายได้ สัมผัสได้ เด็กดี คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มุ่งเน้นด้านการสร้างรายได้เป็นหลักนะ หาเงินเก่ง ความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณหรือเขาอาจจะเป็นโซลคอนเนคกันได้ สัมผัสถึงกัน รู้สึกถึงกันได้ หรือบางท่านอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์มีสัมผัส ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีความยากลำบากเกิดขึ้น มีความไม่เข้าใจกัน หรืออุปสรรคนะคะบางอย่างในความสัมพันธ์ เขาหรือคุณอาจจะอายุน้อยกว่าได้นะ เขาจะเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ การเริ่มต้น การเริ่มต้น เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ เหมือนกับหากมีปัญหากัน มีประเด็นกันเนี่ย ก็อยากจะจบเรื่องราวเดิมๆ และเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มาดูนะข้อความหรือประโยคใดที่เขาอยากจะบอกกับคุณ แค่ อ่ะไม่ใช่ คุณแค่หายไปจากการมองเห็น แต่ไม่เคยหายไปจากความทรงจำฉันเลย ฉันหวังว่าจะเอาคำพูดของฉันกลับคืนมาได้ มันเป็นรักแรกพบ ฉันรู้เลย ฉันเกิดมาเพื่อเป็นของคุณ ฮิ้ว ฮิ้ว ฮิ้วไปหน่อยนะ คุณมีพื้นที่ในหัวใจฉันอย่างที่ไม่เคยมี อย่างที่ไม่เคย อย่างที่ไม่มีใครเคยมี ฉันพบคุณบ่อยเลยนะในความฝันของฉัน ขออีกใบ ฉันแอบชื่นชมคุณอยู่นะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ หกใบ ค่ะก็ เดี๋ยวขอไพ่คำอีกสักนิดนึงดีกว่า ดูไพ่คำนะว่าสิ่งใดนะที่อยู่ในใจเขาเป็นหมื่นล้านคำ แต่ไม่บอกมาสักคำ เอาไพ่คำไปแล้วกัน สาระแหน่ เขาไม่ได้ว่าคุณนะว่าสาระแหน่นะ เขาอาจจะสืบส่องคุณอยู่นะคะ มองกันไกล เหมือนกัน ถูกใจ ติดเรทนิดนึงครับ พิศวาส ปิดไม่ทัน ทันหรือเปล่า ความรู้สึกของเขานะ คือ แอบพิศวาส พิศวาสตัวใหญ่อะ พิศวาสคุณอยู่นะ แอบคิด สิบแปด บวกกับคุณอยู่นะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ถูกใจเขานะ ใช่เลย ถูกใจนะ ต้อง ต้องสวยขนาดนี้ <chuckles> ต้อง ต้องแบบว่าโดนใจเขานะ คุณเป็นคนที่ถูกใจ ถูกตาต้องใจเขานะ เหมือนกัน คือคุณและเขามีความเหมือนกันได้นะคะ หรือว่ามีความคล้ายกัน เหมือนส่องกระจกดูตัวเองนะ หากคุณเป็น Soul Connect นะ อาจจะเป็น Twin Flame ก็ได้ ก็อันเดียวกัน นะคะ เราจะรู้สึกว่า เขารู้สึกว่าคุณมีความเหมือนกับเขา อาจจะเป็นอุปนิสัยใจคอได้นะ ความ คิดเหมือนกันอะไรเหมือนกัน แต่ก็ความเหมือนกันมันอาจจะมีความต่างที่มันนอกเหนือจากรูปลักษณ์ที่ไม่ใช่ที่นอกเหนือจากความคิดก็คือความต่างด้าน เชื้อชาติสถานะอายุสีผิวต่างๆนี่คือความต่างแต่ถ้าเหมือนกันก็คือความรู้สึกนึกคิด ของคุณและเขา เขานะแอบส่องแอบมองคุณอยู่ เขาอยากรู้เรื่องราวของคุณนะแล้วก็เนี่ยส่องมองเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณว่าคุณทำอะไรยังไงในแต่ละวัน นะ ไม่สามารถนำคุณออกจากความคิดความรู้สึกของเขาไปได้ ค่ะก็ขอบคุณนะสำหรับการรับชมนะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะแล้วก็ท่านใดต้องการสนับสนุนสามารถกด Super Thanks ได้นะคะใต้ใต้คลิปนี้สำหรับสิ้นปีนี้ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆในปีใหม่นะคะสำหรับนี้สวัสดีค่ะ